มีปัญญาก็เอาออกไปขายต่างประเทศค่ะค่ะ อ่าแอดเก่ง ทำงานเพื่อสังคมแต่สงสัยว่าเงินเท่าไหร่มาดำรงชีวิต คุณคุณสงสัยเงินที่แอดเอามาดำรงชีวิตทำไมคุณไม่สงสัยคนที่กินเงินทอนบ้างล่ะคะว่าเขาเอาเงินที่ไหนมาดำรงชีวิตว่าเขาอยู่อย่างไรว่าเขาอยู่มาอย่างไงว่าเขาแดกเงินทอนไปเท่าไหร่ไปคุณไม่สงสัยบ้างคะว่าเรือดำน้ำที่มันจมลงเนี่ยมันหายเงินไปไหนการที่แบบมีเสากระโดงเสากระโดงไอ้นู่นไอ้นี่งานราชการเยอะแยะไม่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 สงสัยคะมาสงสัยกับการไลฟ์สดว่าแอดเอาเงินที่ไหนมาดำรงชีวิตคุณคิดว่าแอดโตโตมาเนี่ยแอดไม่ได้มีงานทำเหรอคะแอดเอิดออกมาจากกระบอกไม้ไผ่แล้วก็มาขอคนนั้นกินคนนี้กินเหรอคะขอโทษค่ะตรรกะของคุณมันป่วยค่ะคุณคิดแต่ว่าคนที่ออกมาไลฟ์จะต้องมาขอทานขอเงินเหรอคะคิดได้แค่นี้เหรอคะถ้าคิดแค่นี้ไสหัวไปจากห้องแอดค่ะคนไม่มีอุดมการณ์พูดอย่างไรมันก็ไม่รู้หรอกว่าคนมีอุดมการณ์เป็นอย่างไรเพราะคนอย่างคุณอุดมการณ์มันแดกได้ไงสำหรับแอดอะแอดแดกอุดมการณ์แทนข้าวค่ะเพราะนั้นคุณคุณตรรกะของคุณมันป่วยค่ะนะคะสำหรับคนที่เขามีตรรกะแทนข้าวอ่ะเขากินตรรกะได้แทนข้าวอ่ะ พูดอย่างไรคุณก็ไม่เข้าใจหรอกคุณไม่คุณไม่มีทางเข้าใจ เพราะนั้นป่วยการที่อธิบายให้ให้คนอย่างคุณเข้าใจ คุณคิดว่าแอดเกิดมาไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีงานทำคุณคิดว่าอย่างนั้นคุณคิดว่าแอดมาแค่มาไลฟ์สดไม่มีบ้านอยู่ไม่มีข้าวกินคุณคิดว่าอย่างนั้นเหรอคะ คุณคิดอย่างนั้นเหรอถ้าคุณคิดอย่างนั้นคุณออกจากห้องนี้ไปค่ะ โอเคไหม สรุปใครจ่าย สรุปใครจ่าย คุณคิดว่าฉันทำงานมากี่ปีคะ คุณคิดว่าฉันไม่มีเงินเหรอคะคุณคิดว่าฉันไม่มีบ้านเหรอคะ คุณคิดว่าฉันไม่มีอาชีพเหรอคะ หรือยังไง หรือยังไงคะ สรุปต้องไปทำไมต้องมีใครจ่ายคะ ช่องของฉัน ฉันบริหารช่องของฉันเองไม่ได้เหรอคะแล้วงั้นคุณก็ต้องมาถามสิใช่ไหมคุณต้องคุณต้องการรู้ไปทำไม อ่าถ้าคุณคิดว่าฉันทำผิดกฎหมายคุณก็ตำรวจมาจับถ้าคุณคิดว่าฉันฉ้อโกงฉันโกงกินใครคุณก็ฟ้องค่ะนะคะและฉันทำผิดกฎหมายหรือเปล่าฉันเบียดเบียนใครหรือเปล่าทำไมคุณฉันต้องบอกคุณคะคุณเป็นใครคะ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะคนที่เป็นยูทูบเบอร์ต้องบอกคุณไหมคะว่าเรามีรายจ่ายเท่าไหร่รายได้เท่าไหร่ต้องบอกคุณเพื่อ เพื่ออะไรคะถ้าคุณคิดว่าการที่เราออกมาไลฟ์เราผิดกฎหมายคุณจับค่ะถ้าเราคุณคิดว่าเราได้เงินมาแบบไม่ชอบคุณจับค่ะแค่นั้นเองเราทำผิดกฎหมายไหมไม่ ถูกไหมล่ะ เออ จับนะคะสลิมจับนะคะ ถ้าคิดว่าเราทำผิดจับค่ะนะคะ
ครับ
อย่าดัดจริตค่ะ
อ้าว
เป็นเรื่องส่วนตัวค่ะมารยาทนิดนึงนะคะ
พี่พี่แผน ฮัลโหลเออโทรศัพท์ตกน้ำเมื่อเช้า
คุณแม่ไม่สอนนะคะ การถามเรื่องเงิน
เข้าห้องน้ำที่ปตทเนี่ยปั๊มปตทเนี่ยเป็นฝ้าหมดเลย
มารยาท ยังไงมาถามขนาดทำงาน เขายังไม่ถามเลยค่ะว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่ได้เงินเดือนสามพันแค่ไหน
เออ น่าจะซ่อมประมาณสองสามร้อยดูแล้วไปล้างเอาฝ้าออกอะ
บ้านคุณไม่สอนเหรอคะ หรือว่า ดี เอ็น เอ ของบ้านคุณไม่สั่งไม่สอนคุณลูกหลานค่ะ
ฮะ
มารยาทเป็นยังไงในการเข้าสังคม
เออ ก็ใช่อะดิเนี่ยมันโอ้โหเสียมีแต่เรื่องเสียตังค์ โอ้ ไม่เราเราเข้า อันนี้เข้าห้องน้ำแล้วมันห่ออยู่กับไอ้กางเกงไงแล้วจังหวะสะบัดกางเกงแล้วมันหล่นตุ้มลงไป
เดี๋ยวอีกสองสามวันจะพาไปดูกิจการที่บ้าน
สวัสดีพี่วิมลพันธ์นะครับสวัสดีนะลูกเพจทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะ พอดีคุยเรื่องโทรศัพท์ตกน้ำอยู่โทรศัพท์พัง อ่ะลูกเพจ เออเออแค่นี้แหละ
ทีแรกว่าจะกลับไปทำงานสักสองอาทิตย์จะไปขึ้นไลน์นะคะเดี๋ยวกลับบ้านจะพาไปขึ้นไลน์ดูงานที่บ้านค่ะ
อยู่อัยการเนี่ยเออเออเออ
จะได้รู้ว่ามีงานทำไหม
ครับอ๋อขอโทษ เอาอยู่ด้วยเอาเลยครับปอ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับก็อาจจะยื่นแป๊บเดียว เพราะเดี๋ยวเขาจะ
ไม่ทราบว่าเสียงจะดัง
ไปเกษตรแฟร์กันต่อเลย พี่ไปเกษตรแฟร์เขาปะเนี่ย
นะ
เกษตรแฟร์
ไม่ไป
อ๋อรออยู่นี่เลยใช่ไหม
จะไปเหรอ
ไม่รู้เห็นพี่เอ๊ะเห็นพี่เอ๊ะว่าจะไป พี่เอ๊ะพี่มาด
ไปเถอะไม่ไป
โอ้โห
ไปเกษตรแฟร์ก็ไป
สรุปเขายื่นตรงไหนเนี่ย
ไปแต่เสียดายตังค์ไง
เขาต้องยื่นตรงนี้ดิเขาจะไปตรงนู้นทำไม มาตรงนี้ดิ
จะแถลงก่อนไหมหรือยังไง
แถลงก็ต้องแถลงตรงนี้มันก็ต้องยืนตรงนี้อยู่ดีตรงกลาง
แล้วแต่เขาเลยค่ะ แล้วแต่เขาเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับผม
นิวนิวขอพี่แผ่นหนึ่งครับ
เอ้ยโทรศัพท์ก็พังนะฮะตอนนี้ตกน้ำเมื่อเช้า
แล้วโอเคไหม
ไม่โอเคพี่ฝ้าขึ้นเลยหมดเลย
หลายตัว
ต้องไปซ่อมมันมันถอดล้างได้มั้งร้านเขาถอดล้างได้มั้ง
เอาแต่เอาแต่
ใช่ ประมาณสองสามร้อยอ่ะ
ไม่รู้ว่าแบต ผมได้ยินแหละพี่ใหม่ก็เสียง
น่าจะจูงได้แต่ว่าถ้ามันเองเนี่ยพี่ก็ไม่ต้อง ดังนั้นมันจะสั่น
แค่มันจะล้มให้นั่น อ๋อเขาอาจจะไปยืนใช่ไหม
อาจจะ
โอเค
เลยจะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงเนาะ ขอให้ยุติการดำเนินคดีทางการเมืองเนื่องจากการดำเนินคดีไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะนะคะ อันนี้คือเรื่องประเด็นที่จะเดินทางเข้าไป
ไม่ใช่ ไม่ใช่มั้ง
ต้องไปยื่นข้างบนใช่ไหม หรือยังไง หรือจะมารับข้างหน้าหรือข้างบน
ก็เดี๋ยวรอนะฮะรอยื่นหนังสือ ยื่นเสร็จก็น่าเขาก็น่าจะเดินทางไปเกษตรแฟร์กันเลยนะก็น่าจะมีอะไรต่อ
ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ บ่ายโมง
บ่ายเป๊ะอีกสามนาทีบ่าย
ถ้าไปเกษตรแฟร์ก็ สองสาม
ที่นี่เขาเริ่มตั้งหกโมงโน่น ที่ศูนย์ไอรอ
อ๋อ
ขยับขยับขยับ
ได้แค่เนี้ยค่ะ
มาอย่างนี้ดิ อืม
มาฝั่งนี้
อยู่ข้างพี่ปอ โอ้ เอ
สวัสดีค่ะขณะนี้เราอยู่กันที่ สำนักงานอัยการสูงสุด
สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนข่าวสำนักข่าวราชดาทุกท่านครับขณะนี้ รายงานสดอยู่ที่นะครับ อัยการสูงสุดนะครับ ขณะนี้เครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการรณรงค์กรณีนิรโทษกรรมประชาชนนะคะ จากวันนี้นะคะ ช่วงเมื่อช่วงเช้าก็จะเป็นบรรยากาศของการเดินทางไปที่ศาลอาญารัชดาเพื่อยื่นประกันตัว นักโทษทางการเมืองนะคะ และก็ และวันนี้ก็เดินทางมาที่สำนักงานอัยการสูงสุด หน้านี้นะคะ ซึ่งเป็นเครือข่ายเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชน วันนี้น้องชมพูค่ะ
Welcome welcome.
ประเด็นคือขอให้ยุติการดำเนินคดีทางการเมือง เนื่องจากการดำเนินคดีทางการเมืองไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนนะคะเรียนอัยการสูงสุดนะคะวันนี้เราก็จะ ในประเด็นนี้ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเราจะฟังแถลงแถลงการของทางกลุ่มนะคะ
เยอะเกินเยอะเกิน เดี๋ยวหัก
นี่จะเป็นบรรยากาศแชมเปญของ บรรยากาศแชมเปญของนิรโทษกรรมประชาชนตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะวันที่สิบเอ็ดที่จะถึงนี้นะคะอีกสองวันนะคะจะเป็นกรณีของการเสวนาด้านด้านหน้าของอาคารรัฐสภานะคะซึ่งจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับผู้เกี่ยวกับผู้ที่โดนคดีทางการเมืองในอดีตถึงปัจจุบันที่ผ่านมา ฟังแผนการ
โอเคพร้อมนะคะ ค่ะวัน ค่ะวันนี้ก็เครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนแล้วก็เครือข่าย นิรโทษกรรมประชาชนนะคะวันนี้พวกเรา ได้ มายื่นหนังสือที่อัยการนะคะเพื่อที่จะให้ยุติคดีทางการเมืองนะคะทุกคดีนะที่คดีเกี่ยวกับทางการเมืองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะและวันนี้พวกเราก็จะมายื่นหนังสือและในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะอ่านแถลงการแล้วก็หนังสือที่จะยื่นให้กับทางอัยการนะคะในการที่จะให้ยุติคดีนะคะ เ, เรื่องของให้ยุติการดำเนินคดีทางการเมืองเนื่องจากการดำเนินคดีไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ เรียนอัยการสูงสุด จากการติดตามของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนตั้งแต่เริ่มการชุมนุมของเยาวชนปลดแอกเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีประชาชนที่ถูกดำเนินคดีจากสถานการณ์ชุมนุมและการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองไปแล้วอย่างน้อย หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด คนในจำนวน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด คดี ในจำนวนนี้เป็นเด็กและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจำนวน สองร้อยแปดสิบหก ราย ใน สองร้อยสิบเจ็ด คดีสำหรับสถิติการดำเนินคดีแยกออกเอ่อแยกข้อกล่าวหาสำคัญได้แก่ หนึ่ง ข้อหาหมิ่นประมาทกษัตริย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มีผู้ถูกกล่าวหาอย่างน้อย สองร้อยหกสิบสาม คนในจำนวน สองร้อยแปดสิบแปด คดี สอง ข้อหายุยงปลุกปั่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งหก มีผู้ถูกกล่าวหาอย่างน้อย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คนในจำนวน สี่สิบห้า คดี สาม ข้อกล่าวหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินมีผู้ถูกกล่าวหาอย่างน้อย หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า คนในจำนวน หกร้อยหกสิบสี่ คดี นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เริ่มมีการดำเนินคดีข้อหานี้ต่อผู้ชุมนุมและทำกิจกรรมทางการเมือง สี่ ข้อหาตามพรบการชุมนุมสาธารณะ มีผู้ถูกกล่าวหา อย่างน้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คนในจำนวน เก้าสิบเอ็ด คดี ห้า ข้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์ มีผู้ถูกกล่าวหาอย่างน้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คนในจำนวน สองร้อยสิบห้า คดี หก ข้อหาละเมิดอำนาจศาลอย่างน้อย สี่สิบสาม คนใน ยี่สิบห้า คดี และคดีดูหมิ่นศาลอย่างน้อย สิบสาม คนใน สิบ คดี จากจำนวนคดี หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด คดีดังกล่าว มีจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบสี่ คดีที่สิ้นสุดไปแล้ว เท่ากับยังมีคดีอีกกว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ คดีที่ยังดำเนินการอยู่ในกระบวนการชั้นต่างๆ ซึ่งอยู่ในกระบวนการทำงานของพนักงานอัยการ เครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน ซึ่งเป็นการรวมตัวของกลุ่มบุคคลเพื่อรณรงค์เรื่องสิทธิแรงงาน สิทธิมนุษยชน และประชาธิปไตย เห็นว่าการดำเนินคดีกว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ คดี ซึ่งยังไม่ถึงที่สิ้นสุด ท่านในฐานะพนักงานอัยการ มีบทบาทอย่างยิ่งต่อการดำเนินคดีและการรักษาความเป็นธรรม ทั้งนี้เนื่องจาก หนึ่ง คดีการเมืองกว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ คดีนั้น ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในสมัยของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งสืบทอดอำนาจมาจากรัฐบาลเผด็จการ และเกิดการเอ่อและเกิดจากมูลเหตุความเห็นที่แตกต่างทางการเมือง การแสดงออกทางการเมือง และความขัดแย้งทางการเมือง ไม่ใช่คดีที่เกิดจากความตั้งใจที่จะเป็นอาชญากร ต้องการก่อการร้าย หรือความไม่ปลอดภัยขึ้นในสังคม ในขณะที่ปัจจุบันพรรคแกนนำรัฐบาลได้เปลี่ยนผ่านเป็นพรรคของประชาชน คดีความทางการเมือง ซึ่งเกิดจากการชุมนุมทางการเมือง หรือการแสดงออกทางการเมือง ที่เกิดขึ้นในห้วงเวลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงสมควรได้รับการแก้ไขผ่านกระบวนการยุติธรรม สอง คดี สี่ร้อยยี่สิบแปด คดีจาก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คดีนั้น เกิดขึ้นจากคดีฝ่าฝืนพระราชกำหนด การบริหารในสถานการณ์ฉุกเฉิน เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั่วราชอาณาจักร ตั้งแต่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งในห้วงเวลาดังกล่าว สถานการณ์โรคระบาดที่แพร่หลาย มีประชาชนเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก การได้รับวัคซีนที่ล่าช้า การควบคุมโรคในการปิดสถานที่ต่างๆซึ่งส่งผลต่อการทำมาหากิน เศรษฐกิจสังคมของประชาชน ทำให้ประชาชนออกมาชุมนุมจำนวนมาก การชุมนุมเป็นเพียงไม่กี่หนทางที่จะสื่อสารต่อผู้มีอำนาจปกครองบ้านเมือง และเนื่องจากมีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทำให้ประชาชนถูกจำกัดเสรีภาพในการชุมนุมณขณะนั้น และทำให้ถูกดำเนินคดีและถูกสลายการชุมนุม หากสังคมอยู่ในภาวะปกติ คดีดังกล่าวย่อมไม่เกิดขึ้น ในขณะที่ปัจจุบันสถานการณ์โรคระบาดได้ผ่อนคลายลงกลับคืนสู่สถานการณ์ปกติแล้ว แต่ประชาชนที่ออกมาเรียกร้องทางการเมืองกลับต้องแบกรับภาระคดีต่อไป ทำให้ต้องเสียทั้งเงินและเวลาในการต่อสู้คดี เช่นเดียวกับหน่วยงานของรัฐ ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ พนักงานอัยการ และศาลยุติธรรม ที่ต้องเสียเวลาดำเนินคดีนับร้อยคดีโดยไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ สาม การดำเนินคดีทางการเมืองนั้นละเมิดต่อสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกและเสรีภาพในการชุมนุมของประชาชนตามกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิการทางการเมืองข้อ สิบเก้า และข้อ ยี่สิบเอ็ด และเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ และส่งผลต่อประชาธิปไตย ซึ่งไม่ผลดีไม่มีผลดีต่อสังคม และพัฒนาให้มีการเคารพความเห็นที่แตกต่างและหลากหลายมิใช่การใช้อำนาจดำเนินคดีต่อประชาชน สี่ การดำเนินคดีต่อเยาวชน สองร้อยแปดสิบหก คน ที่แสดงออกทางการเมืองนั้นไม่เป็นผลดีต่อเยาวชนและสังคมโดยรวม เพราะเด็กนั้นย่อมมีสิทธิ์ที่จะมีส่วนร่วม สิทธิที่จะได้รับการพัฒนาและสิทธิที่จะได้รับการปกครองการคุ้มครอง การดำเนินคดีต่อเยาวชนเพียงเพราะการแสดงออกทางการเมืองนั้น จึงขัดต่อหลักจึงขัดต่อหลักการประโยชน์สูงสุดของเด็กและละเมิด ละเมิดต่ออนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก ห้า เครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนเห็นว่าพนักงานอัยการเข้ามามีบทบาท เข้ามามีบทบาทอย่างมีนัยสำคัญในการใช้อำนาจตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด พระราชบัญญัติองค์การอัยการและพนักงานอัยการ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีคำสั่งไม่ฟ้องคดีฝ่าฝืนพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินกว่า หกสิบสาม คดี ซึ่งเป็นการใช้อำนาจในเชิงบวก ให้เป็นให้ความเป็นธรรมต่อประชาชนและเป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยรวม เครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนจึงขอให้ท่านพิจารณาสั่งไม่ฟ้องไม่ยื่นคำร้องไม่อุทธรณ์ไม่ฎีกา ถอนฟ้องถอนคำร้องถอนอุทธรณ์และถอนฎีกา คดีซึ่งเกิดจากการชุมนุมทางการเมืองหรือการแสดงออกทางการเมือง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ คดีที่ยังไม่ถึงที่สุด เนื่องจากการดำเนินคดีของทางการเมืองต่อไปนั้นไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน มาตราตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด พระราชบัญญัติองค์การอัยการและพนักงานอัยการพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทั้งนี้นอกจากการไม่ดำเนินคดีทางการเมืองจะทำให้หน่วยงานของรัฐมีเวลาดูแลประชาชนได้เพิ่มมากขึ้น ยังมีบทบาทช่วยให้คลี่คลายความขัดแย้งในทางการเมืองซึ่งดำรงอยู่มายาวนาน การคืนความปกติสุขให้แก่ประชาชนเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน อย่างแท้จริงด้วยความเคารพต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน นี่คือหนังสือที่วันนี้พวกเราจะมายื่นที่สำนักอัยการแห่งนี้นะคะเพื่อที่จะให้ยุติคดีอย่างที่ปรากฏที่เราได้สื่อสารกับพี่น้องสื่อมวลชนผ่านไปแล้วนะคะแล้วก็ในช่วงนี้ทางตัวแทนของสำนักงานอัยการก็มารอรับหนังสือเราแล้วนะคะถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยนะคะ
มาตรงนี้เลย
ยื่นตรงนี้ก็ได้มั้ง เราเข้าไปไม่ได้นะครับเขาจะไปยื่นด้านในเราก็ได้อยู่แค่ตรงนี้นะครับ
เออเดียว แซมขอโทรโข่งหน่อย แซมแซมขอโทรโข่ง แค่นี้พอ สวัสดีทุกท่านนะครับรายงานสดจากสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับวันนี้ทางเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนนะครับได้เดินทางมายื่นหนังสือนะครับถึงอัยการสูงสุดขอให้ยุติการดำเนินคดีทางการเมืองเนื่องจากการดำเนินคดีไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะนะครับซึ่งตอนนี้ทางตัวแทนของอัยการเนี่ยเขาก็รออยู่ด้านหลังกระจกประตูทางเข้านะครับซึ่งพี่น้องประชาชนเขาก็อยากที่จะให้ทางตัวแทนของอัยการเนี่ยลงมารับหนังสือนะครับด้าน ด้านด้านหน้าข้างหน้านี้นะครับแต่ว่าก็ ไม่ได้เป็นผลแต่อย่างใดนะครับตัวแทนของอัยการก็ รับหนังสือบริเวณทางประตูนะครับ ในส่วนของ อัยการนั่นเองนะครับท่านสำหรับในวันนี้นะครับเครือข่าย แรงงานเพื่อสิทธิประชาชนนะครับได้ มีการ ยื่นหนังสือนะครับในวันนี้เนี่ยเนื้อหาสาระนะครับเป็นกันอย่างไรนะครับเขาก็ไล่ไล่เรียง นะครับไล่เรียงถึงว่าปัจจุบันถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมหกเจ็ดเนี่ยนะครับมีประชาชนถูกดำเนินคดีไปแล้วอย่างน้อย หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด คน
ข้อหาของน้องๆหรือว่าคนที่อยู่ในเรือนจำก็มีหนึ่งข้อหา ข้อหากษัตริย์ตามมาตรา ตามกฎหมายนะคะตามประมวลกฎห หมายอาญามาตราหนึ่งสองมีผู้กล่าวหาอย่างน้อย สองร้อยหกสิบสาม คน ในจำนวน สองร้อยแปดสิบแปด คดี สอง ข้อหายุยงปลุกปั่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหก มีผู้ถูกกล่าวหาอย่างน้อย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คนในจำนวนสี่สิบห้าคดีนะคะ
ข้อหายุยงปลุกปั่น ตามมาตรา
สามข้อหาฝ่าฝืนพรบพรบฉุกเฉิน
หนึ่งหกนะครับมีผู้ถูกกล่าวหาอย่างน้อย
มีผู้ถูกกล่าวหาอย่างน้อยหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้าคนในจำนวนหกร้อยหก
หนึ่งร้อยสิบเจ็ดคนในจำนวนสี่สิบห้าคดี และข้อหาฝ่าฝืนพรบฉุกเฉินมีผู้ถูกกล่าวหาอย่างน้อย
นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่เริ่มมีการดำเนินคดี
หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้าคนในจำนวนหกร้อยหกสิบสี่คดี
ข้อหานี้ต่อผู้ชุมนุมและทำกิจกรรมทางการเมืองค่ะ
ข้อหาตามพรบชุมนุมนะครับข้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์
สี่นะคะข้อหาตามพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะ
ข้อหาละเมิดอำนาจศาลนะครับซึ่งจากจำนวน
ถูกกล่าวหาอย่างน้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คนในจำนวนเก้าสิบคดี
นะครับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปดคดีดังกล่าวมีจำนวนสี่ร้อยเก้าสิบสี่คดีที่สิ้นสุดไปแล้วเท่ากับว่ายังมีคดีนะครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่คดี
ห้าข้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์มีผู้ถูกกล่าวหาอย่างน้อยหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ดคนในจำนวน สองร้อยสิบห้าคดีนะคะหก ข้อหาละเมิดอำนาจศาล
ที่ยังดำเนินอยู่ ในกระบวนการชั้นตางๆ
อย่างน้อยสี่สิบสาม ค่นใน
ซึ่งอยู่ในกระบวนการการทำงาน
ใน ยี่สิบห้าคดีและ ดูหมิ่นศาลอย่างน้อยสามสิบสี่คนในจำนวนสิบคดีค่ะ
ของพนักงานอัยการนะครับวันนี้ทางเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน
อันนี้คือข้อกล่าวหานะคะ
เป็นการรวมตัวกันของ
อันนี้คือ
เพื่อรณรงค์
ข้อกล่าวหาและจำนวนคดีที่
แรงงานนะครับว่าจำนวนคดีกว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่คดี
ที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะ
ที่ยังไม่ถึงนั้น
กำลังลงดำเนินคดีอยู่ขณะนี้นะคะ
นะครับก็เรียกร้องให้ทางพนักงานอัยการมีบทบาทอย่างยิ่งต่อการดำเนินคดีและการรักษาความเป็นธรรม
จากจำนวน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปดคดีดังกล่าวนะคะมีจำนวน
เพราะคดีทางการเมืองเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่คดีนั้น
มีจำนวนสี่ร้อยเก้าสิบสี่คดี
ส่วนใหญ่นะครับเป็นคดีในสมัยของ
ที่ถึงที่สุดแล้วเท่ากับว่ายังมีคดีเหลืออีกเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่คดี
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับที่ประชาชนนะครับออกไปเรียกร้องสิทธิพลเมืองกัน
ที่ยังดำเนินคดีอยู่ใน
ซึ่งคดีความทางการเมืองเกิดขึ้นจากการชุมนุมทางการเมืองและการแสดงออกในช่วงเวลานั้น
กระบวนการชั้นต่างๆซึ่งอยู่ในกระบวนการทำงานของพนักงานอัยการค่ะเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิมนุษยชน
ตั้งแต่ปีหกสามจึงสมควรนะครับได้รับการแก้ไข
เพื่อสิทธิประชาชนนะคะ
ผ่านกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งได้รวมตัวกัน
นะครับคดี
ของกลุ่มบุคคลเพื่อรณรงค์
นะครับที่กรณีฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินเนื่องจากสถานการณ์โควิดนั้นเนี่ยนะครับ
สิทธิแรงงานสิทธิมนุษยชนและและประชาธิปไตย เห็นว่าการดำเนินคดี
ก็ขอให้ทางอัยการนะครับได้มีการ
กว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่คดีซึ่งยังไม่ถึงที่สุดนั้น
ยุติการส่งฟ้องดังกล่าว เพราะว่าการดำเนินคดีทางการเมืองนั้นนะครับ
ท่านในฐานะอัยการ มีบทบาทอย่างยิ่งนะคะต่อการดำเนินคดีและ
ละเมิดต่อสิทธิเสรีภาพ ในการแสดงออกและเสรีภาพในการชุมนุมของประชาชน
รักษาความเป็นธรรม วันนี้นะคะ
ตามกติการะหว่างประเทศ
ทางเครือข่ายจึงเดินทางนะคะมายื่นเพื่อให้
ว่าด้วยสิทธิพลเมืองและก็สิทธิทางการเมืองข้อ
ทางอัยการนะคะ
สิบเก้า และข้อ ยี่สิบเอ็ด และสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญนะครับโดยเครือข่ายแรงงานสิทธิประชาชนนะครับก็เรียกร้องให้ทางอัยการนั้น พิจารณาสั่งไม่ฟ้องนะครับไม่ยื่นคำร้องไม่อุทธรณ์ไม่ฎีกาถอนฟ้องถอนคำร้องถอนอุทธรณ์และถอนฎีกาคดีที่ซึ่งเกิดจากการชุมนุมทางการเมืองหรือการแสดงออกทางการเมือง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่คดีที่ยังไม่ถึงที่สุดนะครับนี่ก็ถือว่าเป็น
คดีการเมืองมีมีกว่าเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่คดีส่วนใหญ่เกิดขึ้นในสมัยของ
คดีเกือบพันคดีนะครับท่านผู้ชมครับก็
รัฐบาลประยุทธ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งสืบทอดอำนาจมาจากรัฐบาลเผด็จการและเกิดจาก
ตอนนี้ก็คงต้องรอให้รับ เป็นตัวแทนมา
มูลเหตุความเห็นที่แตกต่างทางการเมืองการแสดงออกทางการเมืองและความขัดแย้งทางการเมือง ไม่ใช่คดีที่เกิดจากความตั้งใจเป็นอาชญากร ต้องการก่อเหตุร้ายหรือความไม่ปลอดภัยให้กับสังคมมาแล้วค่ะออกรับข้างนอกแล้วนะคะ
ต่อด้วยนะคะ
วันนี้ทางเราก็คือต้องการเรียกร้องให้มีการสั่งไม่ฟ้องคดีการเมืองที่ไร้สาระก่อนหน้านี้ที่แจ้งความกันมาตั้งแต่รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนับพันคดี แล้วตอนนี้มีหลายหลายร้อยคดีที่อยู่ระหว่างการ พิจารณาคดีหรือในศาลหรือว่าของในอัยการ เราก็อยากให้ทางอัยการสูงสุดเนี่ยเห็นว่าคดีที่ไร้สาระพวกนี้สั่งไม่ฟ้อง ถ้าคดีไหนอยู่ในชั้นศาลแล้วก็ถอนฟ้องได้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากด้วย
ก็วันนี้ท่านรอง ท่านท่านรองอธิบดีอาญานะคะ ก็ได้มารับหนังสือจากพวกเราวันนี้ แล้วก็ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะส่งต่อให้กับท่านอัยการสูงสุดเนาะในการพิจารณาข้อเรียกร้องของเราในวันนี้นะคะเพราะโดยหน้าที่ของท่านได้รับมอบหมายให้มารับหนังสือจากพวกเรานะก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าพวกเราก็ยังไงก็ต้องเห็นว่าจริงๆพวกเราไม่ได้มีอะไรมากเนาะก็เป็นเรื่องความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างแล้วก็ฝากท่านด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
รองอัยการนะครับรองอธิบดีอัยการนะครับมา
พี่น้องสื่อมวลชนจะตามเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปเราจะไปรณรงค์เนาะ
รับหนังสือนะครับทุกท่านซึ่งกิจกรรมต่อไปเนี่ยนะครับทางเครือข่ายแรงงานนะครับก็จะไปเดินรณรงค์
นิรโทษกรรมประชาชนที่ มอเกษตรนะวันนี้ก็มีงานเกษตรแฟร์ด้วยนะคะแต่ว่าพวกเราจะไปรณรงค์ที่นั่นแล้วก็ช่วงเย็นจะมีงานเสวนาที่ไอรอนะคะก็
ที่งานเกษตรแฟร์กันต่อแล้วก็ช่วงเย็นดึกๆค่ำๆ
เชิญชวนพี่น้องประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนได้เลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
นะครับก็จะมีงานเสวนา
สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนพวกเราพี่น้องประชาชนที่มาร่วมนะคะทุกคนทุกฝ่ายนะคะขอบคุณค่ะ
ที่ไอลอนะครับทุกท่าน วันนี้ก็ถือว่า นะครับเป็นกิจกรรม ทั้งวันนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าทนายความเพื่อ ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับก็ไปยื่นหนังสือนะครับถึง ไปยื่นประกันตัวนะครับไปยื่นประกันตัวในกรณีที่เกี่ยวกับเรื่องของผู้ต้องขังทางการเมืองนะครับสิบกว่าคนก็คงจะต้องรอคำสั่งกันนะครับทุกท่านแล้วก็ ช่วงกลางวันช่วงบ่ายครับเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนก็เดินทางนะครับมา ยื่นหนังสือถึงอัยการสูงสุดนะครับให้ยุติดำเนินคดีทางการเมืองเนื่องจากการดำเนินคดีนั้นไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะนะครับแล้วก็ช่วงเย็นนะครับเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนรวมถึงกลุ่มนักกิจกรรมต่างๆจาก ดี อาร์ จี ก็จะไปเดินรณรงค์นะครับที่มอเกษตรนะครับมอเกษตรศาสตร์ในงานเกษตรกรแฟร์หรือว่างานเกษตรแฟร์นั่นเองครับที่เกษตรศาสตร์บางเขนก็แต่โอปอจะไปช่วงเย็นนะครับงานเสวนา นักกิจกรรมหลายๆคนก็จะมาเสวนาที่ไอลอกันนะเดี๋ยว
ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ
จะมูฟไปนะครับกองปราบเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคดีของ
เรียกว่าศิลปินนะครับมาร้องกองปราบกรณีถูกภาพตัดต่อเพื่อจะได้ให้ข่าวในวันนี้ของเราได้หลากหลายมากขึ้นนะ มีทั้งงานการเมืองมีทั้งงานอาชญากรรมแล้วก็มีทั้งงาน เสวนาแล้วครบรถนะครับเพราะว่าเรื่องของนิรโทษกรรมเองนักข่าวราษฎรก็จำเป็นที่ต้องนำเสนอเผยแพร่ครับให้สังคมได้รับรู้รับทราบกันในเรื่องของ การนิรโทษกรรมกันซึ่งตอนนี้ทาง
ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมยื่นหนังสือนะครับ ก็เดี๋ยวจะแยกย้ายนะครับ
ปรึกษาหารือกันอยู่
ก็เดี๋ยวเราจะขออนุญาตลงเพจทุกคนลงไลฟ์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนทุกท่าน
เขาปลายทาง
ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องเฮียเฉานะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
นะครับก็จะไป ที่มีรายงานการศึกษาเมื่อไหร่อย่างไรนะครับแต่ก็ภาค